สวัสดีครับวันนี้จะพาไปเที่ยวจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ วัดสนามชัยนะครับเหลือแต่ซากเจดีย์นะครับทางด้านเหนือ นะซึ่งเป็นซากเจดีย์ขนาดใหญ่นะครับใหญ่โตมากนะครับ ประมาณว่าถ้าเกิดอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะ จะมีความสูง 70-80 เมตรเลยนะครับ เมื่อต้นปีพศนะครับ ราว 2025 นะครับ กรมศิลปากรได้ขุดแต่องค์เจดีย์เพื่อหา โบราณวัตถุนะครับ แต่ไม่พบอะไรนะครับ เพียงแต่พบอัฐินะครับซากอัฐิธาตุของคน ซึ่งสันนิษฐานได้ว่าเป็นอัฐิของทหารนักรบโบราณที่เสียชีวิตในสงคราม จึงให้นามเจดีย์นี้ว่าเจดีย์ทหารนิรนามนะครับผม ต่อมานะครับวัดสนามชัยเป็นวัดร้างซึ่งสันนิษฐานนะครับ ว่าเป็นสร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษนะครับ 19-20 นะในช่วงเวลาที่ สุพรรณบุรี นะครับผมอยู่ในสถานะเป็นศูนย์กลางของสุพรรณภูมิ ร่วมสมัยกับรัฐสุโขทัยนะครับ วัดสนามชัยมีเจดีย์ประธาน ขนาดใหญ่นะ ตั้งอยู่นอกเมืองสุพรรณบุรีทางทิศตะวันออก จึงสันนิษฐานพื้นที่นอกเมืองนะครับ ทางทิศตะวันออกนี้เป็นที่ตั้งของชุมชนขนาดใหญ่ โดยมีวัดสนามชัยเป็นวัดสำคัญของชุมชน นะครับ วัดสนามชัย มีสถานะเป็นโบราณสถานที่ได้รับการประกาศขึ้นทะเบียน โดยกรมศิลปากรประกาศนะครับในราชกิจจานุเบกษานะเล่มที่ 52 หน้า 3710 นะครับวันที่ 8 มีนาคม 2478 นะครับ ต่อมานะครับและประกาศเขตที่ดิน โบราณสถานในราชกิจจานุเบกษานะครับเล่ม 106 ตอน 140 หน้า 6137 นะครับวันที่ 29 สิงหาคม ในพุทธศักราชนะครับ 2532 นะครับ โดยกำหนดเนื้อที่ 51 ไร่ 65 ตารางวานะครับ เป็นวัดที่สวยงามนะครับ แล้วก็มีพื้นที่ ให้ประชาชนได้มาออกกำลังกายนะครับ ในช่วงเช้าช่วงเย็นนะครับ ผู้คนจะเยอะมากนะครับ